ถาม ใส่บาตรจะได้บุญไหมถ้าพระไม่ฉันของเรา ตักบาตรอาหารพระแล้ว แต่พระไม่ได้ฉันของที่เราตักบาตรไป แบบนี้ได้บุญมากน้อยอย่างไรบ้างครับ ตอบ ถ้าใส่บาตรสงฆ์แบบไม่จำเพาะเจาะจงว่าต้องการถวายรูปไหนก็ถือเป็นสังฆทานสำเร็จตั้งแต่พระรับถวายแล้ว ไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะฉันหรือไม่ฉันแล้ว เนื่องจากสิ่งที่ถวายจะรวมกับภัตตาหารอันเป็นสังฆทานของญาติโยมอื่นๆ เป็นของกลางรวมๆกัน ไม่ใช่มีแค่ของเราเป็นเอกเทศเดี่ยวๆ เปรียบเหมือนเราเอาทรายที่บ้านไปช่วยๆกันกับคนอื่นสร้างภูเขา พอทรายเราถมลงไปร่วมกับของคนอื่นก็หาไม่เจอแล้วว่าตรงไหนของเรา ตรงไหนของเขา ถมเสร็จก็สำเร็จประโยชน์ ได้ชื่อว่าเราทำกรรมในการช่วยชาวบ้านสร้างภูเขาแล้ว ภูเขาสำเร็จได้เพราะเราส่วนหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเป็นกรณีที่เรารู้จักพระ เอากับข้าวไปถวายท่านแบบจำเพาะเจาะจง และเรารอดูท่านฉัน แต่ปรากฏว่าท่านไม่ฉัน อันนี้ก็ถือว่าได้บุญเกือบเต็มร้อย ตีเสียว่า 90% ก็แล้วกัน คือมีความเลื่อมใสตั้งใจจะถวายท่าน มีความพยายามจะถวาย และถวายสำเร็จเมื่อท่านรับแล้ว แต่ท่านไม่ฉัน อันนั้นอย่างน้อยกำลังใจของเราก็แป้วลง รวมกับความจริงที่ว่าอาหารของเราไม่ตกถึงท้องท่าน กำลังบุญก็อาจจะไม่แก่กล้าเต็มขั้นในแง่ของการสำเร็จกรรม แต่ก็แข็งแรงเต็มร้อยอยู่ดีในแง่ของการได้ถวายแล้วนะครับ บุญสำเร็จแล้วตั้งแต่คิด หลักฐานคือจิตที่ผ่องใสไม่หม่นหมอง